พอทาเสร็จปุ๊บ โอ้โห ผิวยกกระชับขึ้นแบบชัดเจน ยกกระชับผิวภายใน 60 วินาที ทาในตอนกลางคืนตื่นมาตาก็ไม่บวมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋ก็จะมารีวิวเซรั่มรอบดวงตาตัวหนึ่งนะคะ ที่เก๋ได้ใช้มาให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำทุกคนด้วยนะคะ Clarins Total Eye Lift ขวดสีแดงขวดนี้เลยนะคะ แดงแบบตะโกนมาแต่ไกลเลยว่าฉันคือสีแดง แดงแบบดิสโก้เนาะ Total Eye Lift ตัวนี้เขาก็จะรวมปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตาทั้งหมดเลยนะคะ เน้นมากก็เรื่องการยกกระชับผิวรอบดวงตาภายใน 60 วินาที ลดริ้วรอยรอบดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตื้นหรือว่าริ้วรอยล่องลึก ลดอาการบวม ลดความหมองคล้ำทำให้ผิวรอบดวงตามีความกระจ่างใสเปล่งประกาย แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ เนื้อเซรั่มเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เกลี่ยลื่น นุ่มลื่น มีกลิ่นหอมละมุนละไม รู้สึกเย็นผิวในตอนที่ทาด้วย ทาแล้วผิวมีความชุ่มชื้นมาก แล้วก็มีความฉ่ำ แล้วก็นุ่มนุ่มนุ่มในทันที ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายเช่นกัน เก๋รู้สึกว่าเขาซึมเข้าสู่ผิวชั้นใน แล้วก็จะมีบางส่วนที่เคลือบผิวชั้นนอกเอาไว้ด้วย แต่ก็ไม่ได้มีความเหนียวเปียกหรือเหนียวเหนอะหนะในผิวชั้นนอกนะคะ เป็นการเคลือบผิวเอาไว้บางส่วนนะคะ ซึ่งเก๋ถือว่าเป็นส่วนดี เพราะนอกจากที่เขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้ว เขายังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวรอบดวงตาได้เป็นอย่างดี พอทาเสร็จปุ๊บ โอ้โห ผิวยกกระชับขึ้นแบบชัดเจน ตามที่ทางแบรนด์เขาเคลมเลยค่ะว่าเขาช่วยในการยกกระชับผิวภายใน 60 วินาที ผิวรอบดวงตาก็มีการเติมเต็ม ฟู แน่น อิ่มเอิบ แล้วก็ยกกระชับขึ้นแบบชัดเจน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลย ทาในตอนกลางคืนตื่นมาตาก็ไม่บวมด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังช่วยลดถุงใต้ตาของเราด้วย เวลาเก๋เลือกครีมบำรุงผิวรอบดวงตานะคะ ที่เน้นหลักๆเลยจะต้องมีเลย ก็คือลดอาการบวมหลังจากที่เราตื่นนอนแล้ว ถ้าไม่ช่วยลดเนี่ยเก๋ไม่เอาเลยนะคะ ด้วยความที่เวลาเก๋ตื่นนอนมาธรรมชาติของเก๋ก็คือตาบวมฉึ่งมาก บวมแบบเหมือนคนร้องไห้หนักๆมาทั้งคืน แล้วมันก็แบบปวดแล้วมันก็หนักตาด้วย ถ้าไม่ช่วยนี่เก๋ไม่เอาเลยนะคะ เมื่อใช้เป็นประจำนะคะ ผิวรอบดวงตาของเราก็จะดูเต็ม ใต้ตาเหี่ยวๆย่นๆก็จะโดนเติมเต็ม แล้วก็ผิวที่มีความหย่อนคล้อย ก็จะมีความยกกระชับขึ้น แล้วเขาก็ให้ความเรียบเนียนกับผิว ใต้ตาดำๆก็มีความขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ สดชื่นแล้วก็สดใส ถ้าถามว่าเขาช่วยทำให้ใต้ตาที่ดำๆเป็นหมีแพนด้าของเราเนี่ยขาวขึ้นเยอะหรือเปล่าสำหรับเก๋เนี่ยเขาก็ช่วยได้เยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องความขาวเนี่ยเต็ม 5 เก๋ให้ 3 นะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ พวกริ้วรอยเล็กๆน่ะก็จะดูจางลง ส่วนอันไหนที่มันเล็กมากๆนี่ก็จะหายไปเลย แล้วก็พวกริ้วรอยที่เป็นร่องลึกเนี่ยก็จะดูตื้นขึ้น ทีนี้มาถึงเรื่องทางแบรนด์ที่เขาเคลมว่าเขาช่วยทำให้ขนตามีความแข็งแรง แล้วก็ทำให้ขนตามีความหนาขึ้นนะคะ ก่อนที่เก๋จะได้มาใช้เขาเนี่ยขนตาของเก๋มีการร่วงมีการหลุดอยู่บ่อยบ่อยมาก เวลาร่วงอ่ะมันก็ไม่ได้ร่วงไปไหนแล้วค่ะ มันก็มาแปะตามหน้าตามตาให้เห็นกันแบบจะๆเลย แต่พอเก๋ได้มาใช้ตัวคาแรงตัวนี้แล้วนะคะ ขนตาไม่ร่วงเลย เอาจริงๆนะ จริงๆแล้วขนตาของเราเนี่ยเขาก็จะมีระยะการผลัดขนตา แล้วก็จะต้องมีการหลุดการร่วงตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เก๋ได้เปิดใช้เขามาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใช้หมดแล้ว ตอนนี้หมดขวดแล้วนะคะ ขนตาไม่ร่วงเลย อันนี้ไม่นับขยี้ตาแรงๆนะขยี้ตาแรงๆเนี่ยยังไงก็ร่วง เขาก็จะช่วยบำรุงขนตาให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจริง ๆนะคะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการผลัดขนตาของเราออกไปให้นานขึ้นทำให้ขนตาไม่หลุดร่วงได้ง่าย แล้วก็อยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้น ขนตาของเรานี่ก็จะดูเต็มแล้วก็ดูหนาขึ้นอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือไอเซรั่มตัวนี้ทาแล้วไม่แสบตานะคะ เก๋สรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไอเซรั่มที่เหมาะกับทุกสภาพผิว รวมเอาทุกปัญหาผิวรอบดวงตามาไว้ในขวดขวดเดียว ยกกระชับลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวรอบดวงตามีความอ่อนเยาว์แล้วก็กระจ่างใสขึ้น พิเศษกว่าครีมรอบดวงตาตัวอื่นๆ ก็ตรงที่เขาช่วยบำรุงขนตาให้มีความแข็งแรงแล้วก็หนาขึ้น ใครสนใจลองดูนะคะ มีผลลัพธ์ให้เห็นที่ชัดเจนอยู่ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ